สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับ Basty ช่องครัวน้อยน้อย channel วันนี้คอนเซ็ปต์ของช่องก็คือทำกับข้าวกินข้าวใช่ไหม แต่ว่าวันนี้ จะยังไม่มีคลิป แต่ว่า วันนี้บาสจะมาแชร์เกี่ยวกับการติดโควิดให้ทุกคน ได้ไอ้นี้ก่อน เพราะว่ามันมีหลายคนที่แบบว่าทักเข้ามาถามว่า เอ้ย บาสติดโควิดอาการมันเป็นยังไง เริ่มต้นอะไรยังไง เป็นแบบไหน ก็คืออาการของคนที่ติดโควิดใช่ไหม 3 วันแรกเราจะรู้สึกเหมือนเราเจ็บคอ แล้วก็ มันจะไม่มีไข้นะ เจ็บคอเฉยๆ 3 วันแรก แล้วความรู้สึกมันจะเหมือนคล้ายๆว่าเฮ้ยกำลังเหมือนจะเป็นหวัดเลย อาการเดียวกันเด๊ะๆเลย แล้วก็อาการ 1 2 3 วันแรกจะเป็นอาการนี้ อาการเหมือนจะเป็นหวัด พอวันที่ 4 วันที่ 4 นี่ เหมือนแบบว่าปากจะเริ่มไม่รับรสชาติแล้ว ไม่ใช่ไม่รับรสชาติหรอก เพี้ยนแบบ เวลาเรากินอะไรเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะเพี้ยนเป็นรสชาติเค็มไปหมด กินน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีรสชาติ จมูกก็จะไม่ได้กลิ่น เนี่ยประมาณนี้ คนที่เป็น โควิดส่วนมากจะอาการนี้ บาสก็ตรวจพบโควิดวันที่ 16 ไม่ ไปตรวจวันที่ 15 วันที่ 16 ผลออกบอกว่าติด แล้วโรงพยาบาลนวมินทร์ 9 ก็มารับไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล นอนอยู่ 14 วัน ตอนไปรักษาตัวติดพร้อมกันกับแฟน อันนี้ติดพร้อมกันกับแฟน แฟนเข้า รักษาตัวก่อนวันที่ 15 แต่ว่ามัน คือแฟนเขาตัวใหญ่ แล้วเขาก็เลยแบบสู้โควิดไม่ได้ เขาก็เลยแบบเสียชีวิต แฟนเสียชีวิตประมาณวันที่ 22 แล้วเสียชีวิตทั้งๆที่เรา ไม่ได้ไปเผา หรือว่าไม่ได้เจอหน้าครั้งสุดท้ายเลย คือเขาเสีย ในขณะที่เราที่บาสเองก็กำลังแบบว่าอาการไม่ดีเหมือนกัน อาการโคม่าแบบ ปอดมันอักเสบทุกวันทุกวันทุกวันแบบมันไม่มีวันไหนที่ปอดมันจะไม่อักเสบเพิ่ม แล้วก็เลือดติดเชื้อ ความรู้สึกบาสมันแย่ตรงที่ว่า แฟนเสียชีวิต แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ล่ำลา ไม่มีโอกาสได้พูดอะไรสักอย่าง ออกโรงพยาบาลมาก็ออกมาคนเดียว เข้าไปรักษาตัวพร้อมกันกับแฟน แต่ว่าได้ออกมาคนเดียวมันเป็นความรู้สึกที่แบบแย่มากทุกคน มันแย่